เพิ่นก็ตำข้าวต่ออีก
ใช้เวลาต่ำประมาณ3 เดือนพุ่นเนาะผืนนี้อ๋อ
ลายมันเท่านี่
<laughs>
เพื่อสิบ่ได้ตักอันนั้นเนาะบ่ได้ตักเอา
เอองามงามงาม
นี่นะก็มี มันแหลกก็ได้เด้อเฮ้ย
<laughs> ตำเข้าพี่น้องเอ้ย
งามได้
โอ้
ถามราคากัน
และ
แต่ยังต่ำบ่ทันแล้วเนาะตัวนี้
แล้ว
แล้ว
ยังบ่ได้ตัดออกมา
เออ ตัดออก
นี่แน่บทก็จะตัดเลยนะบทนี้
เขาก็มีจม มักแซมบ่
โอ้
สะเม็นสะเมียง
นี่เนาะทีมงาน จอยเบ้าลาวเพิ่นพามาบ้านปะไล เมืองเซโปนสะหวันนะเขตมื้อนี้ถือว่า พบ นะ โอ้คักๆๆๆ
บัดจ้อยบ้านใดจะเห็นจะเห็น
ระเบิดเดี๋ยวจะว่าไปสั่ง
อันไหนยายเจ๊ หมกยายเจ๊
แน่นายบ่ รูปร่างมาแล้ว
เครื่องมืออัน ตำข้าว <laughs>
แบบนี้
ให้เลย พี่น้องลายงามเลย โอ้คักๆๆๆเมื่อเบิ่งไม้น้อยๆนี่ <laughs> มีอยู่ขนาด 40-50 อัน <laughs> ค้นหาสุดยอด ซิ่น ชนเผ่าบรู
เป็นสิ่งเป็นหลักสิ่ง
ลายนี่เนาะ บ่มีขายบ่ลายนี่
มันจะมีขายแล้ว มันแหลกก็ได้ด้วย
<laughs> ตำข้าวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ คือเก่ามากับทีมงาน จอยเบาลาว บ้านหยังก่อนนี่
บ้านปลาไหล
บ้านปลาไหล
บ้านปลาไหลเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขต
<coughs> มาโอ้งามเฮ้ยซิ่น เบิ่งเบิ่งนัวเบิ่งนัว เลือก
มีสิ่งคุณผู้ชม เบิ่ง ลายงามนะ โอ้งามได้
โอ้
งามเลยถามราคากันเลย
นี่แหละใครจะ
งามเนาะ
งามเนาะ ซิ่น ตำซิ่นพร้อม
เฮ็ดผ้าตุ้มก็ได้ มันมีทั้งหัวทั้ง
วันนี้มาเยี่ยมยามพี่น้องบ้านปลาไหลเมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขตเนาะ แต่ว่าบ้านนี้เพิ่นตำหูกหลายๆพอดีพบเพิ่นกำลังตำข้าว เพิ่นเอาซิ่นมาให้เบิ่งนั่นนะ
เฮ็ดผ้าตุ้มก็ได้นะ
เฮ้ย อีแม่ละผู้ดี บ่แล้วยังไปหยิบหัวมันใส่อีกบ่นี่สิ้นน่ะ
คันเฮาบ่อยากเฮ็ดเป็นสิ้นก็
เฮาจะให้มัน
อันนั้นก็ได้เฮ็ดผ้าตุ้มก็ไปออกงานก็งามเด้
เฮายังไปตัดอีกได้เนาะ
บ่ตัดนะเขาเจ้ายิบเลย เออตัดไปนิดเลย
บ่ตัดก็หยิบเลยบ่
แบบว่าเขาเจ้าหันสินุ่งเลยแบบเขาเจ้านุ่งสิยิบอันนั้นซื้อ
เรื่องบ่ แซงแซงแซงออน
<laughs>
ว่ามื้อนี้เป็นงานเด้มื้อนี้เด้เออ เริ่มแล้ว
ตรงไหนตำบ่ถือโกนจั่ว
เฮ้ย
เนาะทีมงาน จอยเบ้าลาวเพิ่นพามาบ้านปะไร่
เมืองเซโปน
เมืองเซโปนสะหวันนะเขตมื้อนี้ถือว่า พบพี่น้องเพิ่นต่ำหูกหลายๆเนาะพอดีมาพอเพิ่นตำข้าวอยู่เลย ก็เลยเบิ่งเพิ่นตำข้าว
มีแต่ลายแบบนี้เนาะ นี่
โอ้อันนี้สิ้น โอ้
กับหน้ากับหลังตลอด
เอาหัวลงลุ่ม
โอ้ตัวนั้นงามอี
สีงามขนาดตัวนั้น
ของจ้อยนะจะจืด
ปีนบ่ปีนอีกโอ้ย
คักๆงามงามงาม โอ้จะพอแล้วสีจังบ่ชัด
จะพอดอกสีมันเศร้าอันนี้
เพื่อสิบ่ได้ตักอันนั้นเนาะบ่ได้ตำเข้าเนาะ
เอองามงามงาม
อยู่นี่นะก็มีอีก
ลายตัวรถจำเมจะจำงามงามลาย
เออ
ของจ้อยหัน
อืม
งามงามลายตัวนี้ แล้วเพิ่นก็ตำข้าวต่ออีกเลย
อืม งาม
งามลายนี่งาม
ไปเบิ่งบ่อนเพิ่นตำเลยนะ
ผืนนึงบ่ได้
เออนี่เด้
อืม
มีต่อ
เดี๋ยวมีอันนั้นมัน
โอ้ตัว
ผืนนึง
ยังตำบ่ทันแล้วเนาะตัวนี้
แล้ว
แล้ว
ยังบ่ได้ตัดออกมา
เออ ตัดออก
เด้แน่บทก็จะตัดเลยนะบทนี้
เขาก็มีโจงไว้
โอ้
พระ จะงามไปนี่แล้วอะไร
งามคนละแบบ ก็ให้เพิ่นเบิ่ง พื้นหนึงอ่ะ เพิ่นขายยังบ่ได้เรื่องขายเนาะเพิ่นเว้าก่อนแล้วเมื่อกี้นี่เพิ่นว่า400,000กีบ ประมาณ1,000 บาทเนาะ
เออพันหนึ่ง
ถ้าไล่เงินซุมื้อนี่1,000 บาท
ปอก็
ชามชีแช่นะ
ตั้งเต้นะตั้งเต้เฮาแพงคือกันเด้ตัวนี้ก็
นอนจ้างพี่เรามาเนี่ยเราไปจ้างเพฮะไปตะให้ตะเอาหนาวนาวไปจ้างไปไหน
น่าลองจงเลยทุ่งจีเจจื้อ
เออมื้อ
ฮะ
อืม
มีคนมาซื้ออยู่พี่เด้
เออไอ้นาตะไป้จ้างไป
โอ
เนื้อตาเจ๊เนี่ยเต็มแล้วลงกินแล้วตาเจ๊
ไหนให้นอนให้ตะฮะ
โอ
เนี่ย
นอนตาเจ๊
้
นี่ไงนอนไหนฮะ
ไอ้อัปกิเลยจะลึกรวยอยู่กับเจ๊
หน้าประจำคนเมืองนอกบ่
เออนี่
กว่าเมืองกี่กว่าตังวีละ
ตีเลียกี่เตนะ
ตังลีตัง
ประจเตียน
เออกี่บุก
ภาษาเตียน
เฮียงบ่
มาบเด้งมาบเด้ง
เจอฮะ
ประเจ้าละมือ
ครับ มาเด้งมาเด้งไง
นี่น่ะ
โอ้
มักแซมบ่
ไม่ใช่กัน
เรา
สะเม็นสะเมียง
เราแซมฮะ
เราพยานเราควายตั้งเติบ
โอ้หลายคนมาซื้อแล้วก็มีแต่
ไม่ยิ่งบ่
แม่ยิงผู้ชายมาซื้อ
โอ้
เขาสิเฮ็ดขายประจำเขาเคยซื้อขายกันราคาประมาณ
จองแต่ไต่กี่ยี่จอง
3-4 แสนนี่แหละ
มาบ่มาบ่ปาระ
อืม
ในการเนี่ยปาระเราเอาไปยัง
ได้แล้ว มันไป ที่ออก ມັນແຫຼກກໍໄດ້ເດ້.
ຕຳເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ກໍຄືເກົ່າ ມາກັບທີມງານຈ້ອຍບ່າວລາວ ບ້ານຫຍັງກ່ອນນີ້?
ບ້ານປະໄລ.
ບ້ານປະໄລ.
ບ້ານປະໄລ ເມືອງເຊໂປນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ.
ມາ ໂອ້ ງາມເຮີ້ຍ ສິ້ນ ເບິ່ງ ເບິ່ງດູ ເບິ່ງດູ ເລືອກ
ເບິ່ງ ລາຍງາມນະ ໂອ້ ງາມເດ້.
ໂອ້
ນີ້ແຫຼະ ນີ້ແຫຼະ
ງາມເນາະ ສິ້ນ ຕ່ຳສິ້ນພ້ອມ.
ເຮັດຜ້າຕຸ້ມກໍໄດ້ ມັນມີທັງຫົວທັງ
ມື້ນີ້ມາຢ້ຽມຢາມພີ່ນ້ອງບ້ານປາໄລ ເມືອງເຊໂປນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເນາະ. ແຕ່ວ່າບ້ານນີ້ເພິ່ນຕ່ຳຫູກຫຼາຍໆ ພໍດີພົບເພິ່ນກຳລັງຕຳເຂົ້າ ເພິ່ນເອົາສິ້ນມາໃຫ້ເบิ่ງນັ້ນນະ.
ເຮັດຜ້າຕຸ້ມກໍໄດ້ນະ.
ເຮີ້ຍ ອີແມ່ລະຜູ້ດີ ບໍ່ແລ້ວຍັງໄປຫຍິບຫົວມັນໃສ່ອີກບໍ່ນີ້ ສິ້ນນະ?
ຄັນເຮົາບໍ່ຢາກເຮັດເປັນສິ້ນ ອັນນັ້ນກໍເຮັດຜ້າຕຸ້ມ ກໍໄປອອກງານກໍງາມເດ້.
ເຮົາຍັງໄປຕັດອີກໄດ້ເນາະ.
ບໍ່ຕັດ ເຂົາເຈົ້າຫຍິບເລີຍ. ເອີ ຕັດກໍຫຍິບເລີຍ.
ບໍ່ຕັດກໍຫຍິບເລີຍບໍ່?
ແບບວ່າເຂົາເຈົ້າຫັ້ນຊິນຸ່ງເລີຍ ແບບເຂົາເຈົ້າ
ເລື່ອງບໍ່? ແຊງ ແຊງອ່ອນ. ໂອ້ ມື້ນີ້ເປັນງານເດ້ ມື້ນີ້ເດ້. ເອີ ເລີ່ມແລ້ວ.
ເບິ່ງໄດ້ ຕຳບໍ່ຖືກໂກນຈັ້ວ ເນາະ ທີມງານຈ້ອຍບ່າວລາວເພິ່ນພາມາບ້ານປາໄລ ເມືອງເຊໂປນ ສະຫວັນນະເຂດ ມື້ນີ້ຖືວ່າພົບພີ່ນ້ອງເພິ່ນຕ່ຳຫູກຫຼາຍໆເນາະ ພໍດີມາພໍ້ເພິ່ນຕຳເຂົ້າຢູ່ນີ້ ກໍເລີຍເບິ່ງເພິ່ນຕຳເຂົ້າ.
ມີແຕ່ຫຼາຍບັດນີ້ເນາະ.
ໂອ້ ອັນນີ້ສິ້ນ ໂອ້
ກັບໜ້າກັບຫຼັງຕະຫຼອດ.
ເອົາຫົວລົງລຸ່ມ.
ໂອ້ ຕົວນັ້ນງາມ ຕົວນີ້ງາມ.
ສີງາມຂະໜາດຕົວນັ້ນ.
ຈ້ອຍນະ ຢາກຈີບ
ຄັກໆ ງາມ ງາມ ງາມ. ໂອ້ ຈະພໍແລ້ວ ສີຈະບໍ່ຊັດ.
ຈະພໍແລ້ວ ສີມັນເສົ້າອີ່ຫຼີ.
ເພິ່ນຊິໄດ້ຕັກອັນນັ້ນເນາະ.
ເອີ ງາມ ງາມ ງາມ.
ນີ້ນະກໍມີ
ລາຍຕະຫຼອດຈຳ ນີ້ຈະຈຳງາມ ງາມຫຼາຍ. ຈ້ອຍຫັ້ນ
ງ
າມ ງາມຫຼາຍ. ເພິ່ນກໍຕຳເຂົ້າຕໍ່ອີກ.
ລາຍນີ້ງາມ.
ໄປເບິ່ງບ່ອນເພິ່ນຕ່ຳເລີຍນະ.
ມີອັນນັ້ນມັນ
ໂອ້ ຕົວຍັງຕ່ຳບໍ່ທັນແລ້ວເນາະ ຕົວນີ້.
ແລ້ວ ແລ້ວ.
ແລ້ວ ແລ້ວ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ຕັດອອກມາ.
ເອີ ຕັດອອກ.
ເດ້ ໃນບ່ອນກໍຈະຕັດເດ້ນະ.
ເຂົາກໍມີຈົ່ງໄວ້.
ໂອ້
ເປັນງາມ ເປັນ
ງາມຄົນລະແບບ ກໍໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງ ພື້ນໜຶ່ງນະ ເພິ່ນຂາຍ ຍັງບໍ່ໄດ້ເລື່ອງຂາຍເນາະ ເພິ່ນເວົ້າກ່ອນແລ້ວເມື່ອກີ້ນີ້ ເພິ່ນວ່າ 400,000 ກີບ ປະມານ 1,000 ບາດເນາະ.
ເອີ
ຖ້າໄລ່ເງິນຊຸມື້ນີ້ 1,000 ບາດ.
3-4 ແສນນະ.
ຕັ້ງເຕ້ນະ ຕັ້ງເຕ້ເຮົາ ແພງຄືກັນເດ້ຕົວນີ້ກໍ
ມີຄົນ
ມາຊື້ຢູ່ພີ້ເດ້.
ໂອ້
ໜ້າປະຈຳ ຄົນເມືອງນອງບໍ່?
ຄວາຍເມືອງກີ້ ຄວາຍຕັງວີລາ
ໄປຈະຕຽນ
ກີ້ ມາບະເດງ ມາບະເດງ
ຮະ ເຈົ້າ ເຈົ້າມື
ມາເຕງ ມາບະເດງ.
ໂອ້
ມັກແຊມບໍ່?
ໄມ່ໃຊ່
ຕະເມັນສະມຽງ
ເລົ່າແຊມ ເລົ່າຄວາຍຈັກເດີ.
ຫຼາຍຄົນມາຊື້ແລ້ວ ມີແຕ່
ແມ່ຍິງ ແມ່ຍິງບໍ່?
ແມ່ຍິງ ແມ່ຍິງຜູ້ຊາຍມາຊື້.
ໂອ້
ເຂົາຊິເຮັດຂາຍ
ເຈົ້າ ແຕ່ໄຕ່ກີ້ນີ້ເຈົ້າ.
ເຂົາເຄີຍຊື້ຂາຍກັນລາຄາປະມານ 3-4 ແສນນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນບໍ່ ແມ່ນບໍ່
ໄດ້ ມັນໄປທີ່ເອົາຊື້ນີ້ ເອົາມາເຮັດແພຕູ້ເມົາ ຍາມໜາວຍາມນັ້ນ ມັນເປັນແຟຊັ່ນອີກແບບໜຶ່ງ.
ເບິ່ງ ໂອ້ ລາຍນີ້ງາມເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ອັນນີ້ປົກກະຕິເພິ່ນຂາຍກັນ 4-5 ແສນພຸ້ນແຫຼະເນາະ 4-5 ແສນ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເຮົາຂໍປັນນຳເພິ່ນໄປນຸ່ງ ອັນນີ້ໄປເຮັດຂອງຝາກ. ອັນນີ້ເພິ່ນຂາຍ ເພິ່ນປັນໃຫ້ ກໍບໍ່ແມ່ນຂາຍດອກ ປັນໃຫ້ 350,000 ນີ້ ເອົາໄປເຮັດຂອງຕ້ອນຂອງຝາກ. ງາມອີ່ຫຼີ. ໃຊ້ເວລາດົນປານໃດເອື້ອຍ ວ່າເພື່ອຊິຕ່ຳແລ້ວນະ ຈັກມື້ນີ້?
ໂອ້ຍ ຮອດ 3 ເດືອນແລ້ວ.
ໂອ້
ອັນເດືອນດິ ຄັນຜູ້ດຽວເຮົາເຮັດຄືບໍ່ຮອດ ກໍຄື
ຫຼາຍຄົນ.
ເອີ
ໃຊ້ເວລາຕ່ຳປະມານ 3 ເດືອນພຸ້ນເນາະ ຜືນນີ້. ອໍ
ລາຍເອົາມືຖັກເອົາເດ້.
ເອີ ເພາະວ່າຕ້ອງໃຊ້ມືຖັກ
ມືຖັກ ແລ້ວກໍ
ເພິ່ນເຮັດກັບຫຍ້າເພິ່ນບໍ່?
ພາເອົາຫຼານແດ່ວ່ານະ.
ກໍເວລາວ່າງຫັ້ນນະເຮັດເນາະ ຄັນວ່າຕັ້ງໃຈເຮັດກໍບໍ່ຮອດດອກ 3 ເດືອນ ແຕ່ວ່າຜືນນີ້ແຫຼະປະມານ ໃຊ້ເວລາປະມານ 3 ເດືອນ. ໂອ້ ງາມຫຼາຍ. ອ້າວ ໄດ້ຂອງຝາກແລ້ວ ຈ່າຍເງິນລາວກ່ອນໄດ໋ ຍັງລືມຈ່າຍເງິນລາວ.
ໄປເລີຍ.
ເອົາ
ເດືອນນີ້ມີໃນບ້ານນຳຂ້າງຫຼັງ ງາມນະ
ຈ່າຍເງິນເພິ່ນກ່ອນທ່ານຜູ້ຊົມ.
ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ມາ
ນີ້ນະ
ເອີ ລາວຍັງບໍ່ໄດ້ແລ້ວໄດ້ຕຳເຂົ້າເລີຍ ມີຢູ່ບ້ານ.
เอาการแบบจะขายเครื่องแม่นี่กระปะแล้ว มันก็ร่างสิเฮ็ดนั่น
เตรียม เตรียมเตรียม
หนาแสบมันนะ
โอ้ เตรียมแล้วเนาะ
เสียโป้ไปซอยนะคือที่มันอยู่ทั้งเทิงพุ่น
ไผไปซอย หัก หมู่
งานเทิงเยอะ
หมู่หลายเนาะบ้านนี่เฮ้ย
จะมักเลยที่หาไปเป็ดไก่ก็หลายเนาะ
เออ แนวนี้ก็ยังพออยู่อยู่เนาะ อ๋อ เบิ่งหมู่หลายหลายบ้านนะ เป็นหมู่กี้เนาะ
ได้นี่ก็งาม
อืม นี่บรรยากาศรอบๆบ้าน อ่ะ
เจ๊บ่ คุณกาเจ๊บ่
ได้สกัดเราเอา
เยี่ยมหลังนี้
เพิ่นบ่ขายบ่ เพิ่นบ่ขายก็ตำนู
ตามไปนุ่งเอง
เขาสิขายโซลาร์ใส่นี่ ตาเจาะเบิ่งบ่ บื้นแต่ประดงบ่บื้นแต่ อะไรตามเมือง
เบิร์น
บ่
ลายแบบนี้ก็บ่ได้ยาก
มีแต่ เฮ็ดนุ่งเองนี่กันเอาไว้เขานุ่งเองสาวผู้สาว มันยุ่งไม่ยากเนาะอยู่ทางตีนนี่จักมันยาก
ติ
คือหลายแต่บ่
เป็นเจ็บหู
มันคือแถวแถวบ้านเฮาเฮ็ดคือบ่ได้หลายแบบนี้
บ้านเฮาน่ะมีสองอันก็จะตำแพร่ซื่อ
อ่า เออ
โอ้
ๆอันนี้จะเบิ่ง
อันนี้มันหลายลายกับหลายเส้นเฮ้ย
อืม
หลายสีเนาะ
จักไม้ไม่หยังไม่ยาก
อืม เดี๋ยวไป
โอ้นี่เขาจะเงินนั่น ต่ำหูกแท้
ก็จะได้เหยียบลงอีได้เหยียบหำลงอีได้
อืม
มันอันนั้นนะ
นี่แหละ
มีหลายเส้น
นะ
นี่แต่เฮาพาเลาะบัด
โอ้คัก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 
เป็นตามบ้านซอง
ได้เบิ่ง
ตามเลาะตามไปเลย
เบิ่งหลังอื่นต่อ
บ่จ้อยบ้านใดก็เห็นมันนะจ้อยเขาจะเฮ็ดหยังจ้อย
เอาระเบิดเลยจะว่าไปสั่งนะ
เอ้า
หัวมันเนี่ยมันซบลงเขา
อืม
ซั่นบ่
ฟางซบลง
ถ้าบ้านใดก็เห็นเขา
แล้วเขาก็ตีเล็กตีเล็ก
ก็จะ
โอ้บ้านเขาเอาตีนเขี่ยอีได้
แต่ว่ามันอันนั้นแล้วมันแตกแล้วมันเหลือแต่ฟาง
เด้ เบิ่งผู้สาวต่ำนะ
สาวเห็นว่ามันจะโฟ
แวะเบิ่งกัน
รัง
สิ้นเลยกันเนาะ โอ้น้อยๆนี่ก็ต่ำเก่งขนาดเนาะ เชี่ยวชาญ
มีแต่ลายแบบนี้เนาะเขาจะมักลายแบบนี้
นี่เป็นลายธรรมดาเนาะนี่เนาะ
Một anh này lên.
ตาเจ๊เต้
Anh này vậy thế.
หืม
Một vậy thế.
แน่นายบ่ ลูกหลานมาแล้ว
Tao mới lại nhà chồng.
น้องก็ดังบ่เคยเจอแต่
Nhà con cháu ở này kia.
เพิ่นถามว่าซื้อเท่าใดเฮาก็บ่เคยซื้อจักเทื่อนะมีแต่เฮาอยากซื้อมาฝาก เจิง รับออนปีออน
Tôi hai lại.
ฮะ
Tôi là cháu.
นี่แหละสปอร์ต
เครื่องมืออัน ตำข้าว
บันมาตา ก็แหละ เต้ยลงแต่
เครื่องมือตำข้าว
เอาจะได้พาเพิ่นไปเบิ่ง สมพอสมพอเป็นหน้าตาไปได้สมพอ
แม่ก็
สิ้นสี น่าจะเป็นสีลายบ่ได้เพิ่นว่าสมพอสมพอ
เราว่าสี่ลายเราว่าสปอยนะสี่ลาย
ใส่หลังใด หลังใด
อย่างไรจะ
มัน
ตามเบิ่งกัน
บ่แม่นได้
ตามหาสุดยอดซิ่น ของเมืองลาว <laughs> โอ้ย ลายนี่เฮ้ย
เอามัน
บ่นะว่าลายงามเนาะ
ลายแบบลายน่ะเนาะแบบลายแบบอยู่ในวัดน่ะนะ
ลายทองนะ
เอองามได้
งามงามงาม
งามแต่สีมันจะจืดถ้าเรา เอาสีมัน เด่นๆนะมันจะงามไปอีกแบบนึง
ให้เลย นี่เนาะลายงามเลย โอ้คัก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  นี่เป็นลายซิ่นธรรมดาได้นี่เนาะ
แสดงว่า
จะ เมื่อเบิ่งไม้น้อยๆนี่ <laughs> มีอยู่ขนาด40-50 อัน <laughs> เพื่อสิได้อันเป็นอัน นี้เนาะ คักคักคัก
แสดงว่ามื้อนี้เฮานะสิพาเลาะเบิ่งสิ่งนี้นะ เล่น
เออ
ฝีไม้ลายมือของคนชนเผ่าบ่รู้นะ
นี่เลย สีไม้ลายมือของแต่ละหลังเนี่ย ถือว่าสูสีเนาะ สีบัวเนี่ย งามไปอีกแบบหนึงนี่ก็ได้ ตามไปอีกท่านผู้ชมตาม ทีมงานจ้อยเบ้าลาวไป ค้นหาสุดยอด ซิ่น ชนเผ่าบรู เด้เริ่มหันลิ้นได้แล้วเฮากันเลย เออ ตามหาสุดยอดซิ่น
โอ้อันนี้ก็เป็นโคเนี่ย
หึ
นี่ได้สมปอย เป็นไรครับพ่อ
สุดยอด
นี่
โอ้งามเลย โอ้
เป็นแบบว่า ภาษาชนเผ่าบลูว่าสมปอยสมปอย มันเป็นสี่สีเนาะตามเบิ่งหนึ่งสองสามสี่
สี่
หนึ่งสองสามสี่
หาสีหาสี ฮะ
มันเป็นขั้นมันนะ
งามเนาะ
เป็นล็อกมันเด้
โอ้สี่ตากะโลเนาะเป็นแบบสี่ตาเนาะ
สี่ห้องว่าง่ายครับ
เพิ่นว่าคือว่าซุปก้อยบ่
สมปอยสมปอย
สมปอยภา
บ่จ้อยก็บ่ฮู้กันว่าสมปอยคือหยังแต่ว่ามันเป็นภาษาศัพท์ศิลป์นะ
ษาบลู สมปอย อืม
เฮาก็บ่ฮู้กันดอกแต่ว่าแท้ๆมันเป็นศิลป์เป็นละสี
ลายนี่เนาะ
เห็นบ่
บ่มีขายบ่ลายนี่เฮ้ย
น่าจะมีขายแล้วไปใส่แล้ว
ถาม
ถามเอื้อยเด้มาหยัง
บ่ เจ๊เด้ และ ฮะ ไปลวง